สวยเป็นร้านเสื้อผ้าบ้าง ของกินบ้างนะ ก็จะอยู่แถวๆน้ำเย็นมาก สวยๆ ไปค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวันหยุดใช่ไหมเราก็แบบอยากไปเที่ยวก็เลยได้พี่วีนะคะ พี่วีคือคนขับรถที่น่ารักมาก ๆ เลยพี่วีสุดหล่อค่ะ ก็เป็นคนพาพวกเราไปเที่ยวนะคะ พี่วีเบรกดีๆสิ
เอามาเอามาเอามาเอา
โอ้โห
take ใหม่
พี่
take ใหม่
เออไม่เทคแล้วไม่เป็นไรหรอก
พี่ใจเต้นนะ
วันนี้เราก็มากันอยู่ 5 คนนะคะ ก็นี่ค่ะ ขอแนะนำพี่นุ่น พี่นุ่นคะขอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพูดเป็นภาษาไทยใหญ่หน่อยเวลาแบบ สวัสดีอย่างเงี้ย
ไม่สูงค่ะแปลว่าสวัสดีค่ะนะคะ
ไม่ ไม่ทรงค่ะไม่ทรงค่ะใช่ไหม
ไม่สูงค่ะ
ไม่ทรงค่ะ ไม่ทรงค่ะสวัสดีค่ะแล้วภาษาพม่า
ภาษาพม่าคือมิงกะลาบา
มิงกะลาบา มิงกะลาบา สบายดีไหม
นี่กองลา
นี่เกาล่า ทำไมมันไม่เหมือนเลย มิงกะลาบา นี่เกาล่า ภาษาพม่านะคะคือ สวัสดีค่ะ สบายดีไหม ก็วันนี้ก็จะพาไปนะก็จะไปเที่ยวกับพี่นุ่นอีกครั้งนะก็คือ น่าจะไปเที่ยวกับพี่นุ่นนี่กี่สองครั้งตอนไปตากครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้อีกครั้งนึงก็คือไปเที่ยวแม่กำปองมา
ใช่ใช่
แล้ววันนี้พี่นุ่นก็คือครั้งแรกพี่นุ่นคือปล่อยผมนะคะ
สองค่ะ
คือผมพี่นุ่นยาวแต่ว่าครั้งนี้พี่นุ่นสวยขึ้นค่ะเขาตัดผมสั้นแล้วก็แบบ
เมื่อก่อนไม่สวยใช่ไหม
มีความเมื่อก่อนก็สวย แต่เดี๋ยวนี้สวยสวยขึ้นไงสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อน เออ แล้วก็ขอแนะนำคนใหม่นะคะพี่แตงโม คืออยู่ไกลๆเราคิดว่าเป็นคนจีนสะดุ้งเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นพี่เขาเป็นน้องสาวของพี่วีนะคะ พี่มาขับรถให้เรา แล้วก็จะมาแบบ เออจะเรียกแบบพี่โด สวัสดีค่ะพี่โด
เดี๋ยวไปซื้อกล้องวันนี้
ไม่อะพี่ก็คือตัดผมสั้น
อ๋อ
เอาผมขึ้นก่อน
พี่วีก็ได้อะ
ผมนี่ไม่เอา
พี่วีคือคนขับรถนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือทำหน้าที่ขับรถอะไรนะขับรถพาเราไปเที่ยว เป็นผู้ชายที่หล่อน่ารักและอบอุ่นนะคะทุกคนก็คือ
แหม แหมเอาจอใหญ่เลยนะ
ชมขนาดนี้เดี๋ยว
ชมขนาดนี้
<laughs> พี่วีไม่มีสตินะ
ไม่มีสติขับรถแล้วตอนนี้
รถลอยอ่ะ เดี๋ยวรถลอยนะ
คนพาเที่ยวไง
อันตรายนะแอปบอยอย่าชมมากพี่วีอย่าไม่ได้นะ
ใช่ก็คือพี่วีเป็นคนพาเที่ยวไงก็ต้องพูดดีๆกับพี่วีมีประโยชน์ด้วยนะ ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวเจอกันที่แม่กำปองนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะทุกคน ซึ่งโอ้วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมรถเยอะมาก คนก็เยอะมากๆด้วยนะเอาจริงๆก็คือแบบเราเดินมาใช่ไหมแล้วก็แบบโอ๊ยไม่กล้าคนดูนี่ ก็ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คเปล่าใช่ เป็นแลนด์มาร์คนะคะ คือเขาจะมาถ่ายกันที่นี่เนาะเป็นจุดเด่นของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ย เดินไปดูรอบๆเลย แต่ว่าน่าจะจราจรติดขัดนิดนึงนะ เพราะว่ารถเยอะมาก สุดยอดไว้เต็ดโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะพามาหาอะไรกินแถวบ้านแม่กำปองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็หิวแล้วไป Let's go. ก็จะบอกว่าบริเวณนี้ก็จะแบบมีของขายตามทางนะคะ ก็ตามข้างทางนะสวยๆเป็นร้านเสื้อผ้าบ้าง ของกินบ้างนะ ก็จะอยู่แถวๆนู้นกินไหมกินไหม
กิน
คือที่เราอยู่ตรงนี้นะก็คือข้างหลังร้านอาหารที่เรามากินนะคะ ก็จะแบบอุ้ยมีลำธารไหลมา อยากไปเล่นตามมาตามมา ว้าว ว้าว ลื่นมันลื่นนะ ต้องระวังค่ะ โอ้โห โอ้โหน้ำเย็นมาก โอ้ว้าว สวยค่ะ ธรรมชาติมากเลยอ่ะ สดชื่นอ่ะ ทุกคนคะ ก็ อันนี้เนาะลำธารเสียงน้ำไหล สดชื่นมากรู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ ว้าวน้ำเย็นมาก รู้สึกดี คือแบบ ธรรมชาติอ่ะ อันนี้คือเรามาแม่กำปองใช่ไหมก็โอ้บ้านเขาอยู่ติดแม่น้ำลำธารแบบสุดๆอ่ะ น้ำใส น้ำเย็นมากๆเลย แล้วคือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคนดูสิ นี่เราก็กินข้าวอิ่มนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเดินดูหมู่บ้านรอบๆหมู่บ้านแม่กำปองเนาะ Let's go.
โอ้ เห็นเปล่านี่ข้างหลังเรานะคือแบบรถเยอะมากเลยเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะ ก็นี่ อุ๊ย ร้านขายของโอ้อันนี้เป็นแบบสมัยดั้งเดิมนะเนี่ย รู้สึกแบบเห็นแล้วคิดถึงหาป้าอุ้ยแม่อุ้ย สวยมากทุกคน ถ้าไม่มีรถนะจะสวยมากๆเลยก็ นี่นะทุกคนก็จะเห็นแบบ หมู่บ้านแม่กำปองอ่ะวิวจะเป็นแบบธรรมชาติมากอู้ดูดอกไม้ สวยค่ะทุกคน อ๋ออันนี้ก็จะเป็นบ้านแต่ละหลังนะเข้าใจแล้วว่า คนที่เขามาเที่ยวหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเพราะว่ามาดูแบบบรรยากาศเมื่อก่อนแบบมันดูแบบคลาสสิกใช่ สวยสวยจริง โอ้ สวย อ๋อ นี่ก็คือจะบอกว่าบ้านของที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะก็เป็นบ้านสไตล์แบบน่าจะสไตล์ล้านนาสมัยคนลวกเหรอ ก็ไม่มั่นใจ อ๋อ ก็ อย่างที่บอกนะคะข้างทางก็จะมีขายของชำเนาะขายของแบบ ของฝากเนาะเพราะเป็นแบบ
จริงไหม
เป็นอะไรที่ท่องเที่ยวก็จะสวยๆ ไปค่ะไปค่ะ นี่นะก็คือป้ายหมู่บ้านแม่กำปองนะคะซึ่งเป็นป้ายที่แบบถ้ามาก็ต้องไปมาถ่ายเนาะเพื่อแบบให้ทุกคนรู้ว่าเรามาถึงแล้วเนาะหมู่บ้านแม่กำปอง
ที่ถ่าย
นี่นะคะก็คือป้าย แม่กำปอง
เดี๋ยวหนีก่อน เดี๋ยวยังถ่ายไม่เสร็จหนีก่อน
ซึ่ง โอ้ เรา โอ้ยพี่วีน้อยใจพี่วีน้อยใจคนขับรถน้อยใจแล้วเขาไม่ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวแป๊บอีกรูปหนึ่ง
<laughs> ก็คือมานี่ก็ต้องมาถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะเพราะว่าหมู่บ้านแม่กำปองสวยค่ะเป็นสไตล์แบบ local ใช่
ลง
local ใช่ น่ะคืออยู่ท่ามกลางบรรยากาศของ
ต้องเก็บไว้ดิ
ป่า น้ำ นกทุกอย่างคือเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆเลยนะจะบอกให้
ตรงนี้
ก็คือตอนขนาดเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็ยังแบบได้ยินเสียงน้ำไหลเลยดูดีมากเลยอะทุกคนจริงๆ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือ หมดหมู่บ้านแล้วนะ ก็คือตอนนี้ เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็คือที่นี่คือหมู่บ้านแม่กำปองเนาะเราพามาเที่ยวมาดูแบบ ไลฟ์สไตล์ของพวกเขาเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้คือคนเยอะไปหน่อยแล้วก็ เราอาจจะมี plan กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Baby, only you.